รถ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋า ไลน์นี้มาพบกันกับ 855 นะคะ คุณแม่คะตัวนี้การขายดีเลยแม่ตัวนี้งานขายดีเลยนะคะ งานขายดีในร้านเลยอ่ะแม่ แสงมันฟุ้งจังวะ มาแล้วน้องอ้อม ไหลมาแล้ว
โอ้โห
855 ค่ะกางเกงสแลกโพลีหญิงรุ่นสปริงนะคะคุณแม่รุ่นสปริง
มันเด้งได้
รุ่นสปริงค่ะเด้งได้ใช่ <laughs> รุ่นสปริงเด้งได้คุณแม่จ๋าตัวนี้เป็นรุ่นเด้งได้เลยค่ะนะคะราคาถูกมากและแบบว่ามีแม่ยกเยอะมากค่ะเดี๋ยววันนี้จอมจะมาไลฟ์ให้ดูว่าความแบบว่ามันจึ้งแค่ไหนมันสวยแค่ไหนอันนี้ Uniqlo นะแก GU ดูดิอ่ะเนี่ยอันนี้คือ855ค่ะแม่ราคาถูกมากกระสอบหนึ่ง250ตัวเดี๋ยวจอมจะมาแบ่งให้อ่ะน้องอ้อมกลางสิ
โอ้ยแม่ สวยมากอุ้ยตัวนี้มาถึงก็ไอ้นี่เลยอะ
คืออะไรลูก
ไม่ค่อยขาด
จริงเหรอโอ้ยแม่ดูดิเนี่ยมันเป็นเกงสแลกโพลีนะคะสปริงค่ะคุณแม่สปริงก็คือมันจะผ้ามันจะหนากว่า752หน่อยนึงแต่มันถูกกว่ากันเยอะมากถูกกว่ากัน
ยูนิโค
2,000 จริงเหรอน้องอ้อม
จริง
Uniqlo เลยแม่คือลูกค้าที่เอาไปอ่ะเขาบอกคัดแบรนด์ขายก็คุ้มแล้วไงน้องอ้อมเนาะ
ใช่
อุ้ยสวยมากแกอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยตัวนี้ถูกกว่า752อยู่ 2,000 แม่มาดูความสวยของนะว่าจะสวยขนาดไหนมีมาแค่ 4 กระสอบ
พันเลยเหรอ ซากุระฟินแม่
ถูกกว่า 2,000เมื่อกี้โอ้สวยมากแม่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นสแลกโพลีค่ะคุณแม่นะคะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ลูกค้าบอกคุณยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะวันนี้จะไลฟ์รอบเช้าให้ได้2งานนะคะ2ไลฟ์นะคะแม่นะจะไลฟ์ให้ได้2ไลฟ์นะบอกไว้ก่อน
สามงานแล้วเนี่ยแม่
3งานว่ะงานครึ่งอะ แม่อ่ะแป๊บนึง เดี๋ยวขอ GG ก่อน ได้ไหม เสียงดีไหม
อืม
โอเค อ่ะลุยเลยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะอันนี้จอมจะแบ่งให้ครึ่งลูกนะคะ45โลแล้วก็ก้อนใหม่มีเหลือแค่3นะคะแม่ ก้อนใหม่มีน้อย G อันนี้ GU ไซส์ M สวยมากแม่เฮ้ยอันนี้ M ชายแม่ไซส์สวยเลยหญิงใส่ได้ XL ได้เลย L XL เนาะ
ผู้ชายเหรอ
เลข3เป็นชายไงแกแต่มันสวย สวยเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่ดูตัวนี้กระสอบหนึ่ง250ตัว กระสอบหนึ่ง250ตัว ตัวนี้มาสวยเลยค่ะเป็นของช็อกโกราฟินค่ะสวยมากจริง สวยมากจริงค่ะคุณแม่นะคะเนี่ยโอ้ยแม่ค่ะกระบอกใหญ่ว่ะสวย Uniqlo ค่ะเธอตัวนี้ค่ะ Uniqlo
โอ้โหกระเป๋า
สวยมากตัวนี้ MK เลยค่ะ MK เลยค่ะไมโครคายค่ะกระบอกอีกแล้วค่ะสวยมาก
สวยมาก
โอ้มีหน้าแม่ยกเขาเยอะดูผ้าสวยมากเลยแกกระบอกอีกแล้ว
จริงทำไมสวยจัง
เนาะทำไมสวยขนาดนี้วะเนี่ยอะแม่ความสลงสแลกชายนะคะเป็นโพลีเป็นผ้าโพลีคุณแม่
สแลกชายเหรอเมื่อกี้ หญิง
เป็นสแลกหญิงปากมันไปเองคุณแม่ต้องขออภัยในความในบางลีลานะคะ ในบางลีลา โอ้ยน้องอ้อมมาสแลกอีกแล้วค่ะสไตล์ทำงานแม่ดูดิ ตัวนี้ก็สอบหนึ่ง 4,900 เองนะแม่นะจริงๆอ่ะต้องปล่อยอยู่ที่ 5,500 แต่ขายแค่ 4,900 บาท อันนี้ไซส์ 3L สวยมากน้องอ้อมก็บอกอีกแล้วเบิ้งที่ล่ะ
ไปบ่ได้มันใหญ่ไปเอวน่ะ
โอ้มันแขวนบ่ได้นะคะ
มันแขวนไหมไม่แขวน
ว้ายน้องอ้อมตัวนี้สวยอีกแล้วสแลกค่ะสวยมากนี่เบิ้งที่ล่ะ น้องจะติดสีดำสีพื้นเยอะอยู่แล้วนะคะเพราะเป็นงานจีปุ้งนะคะสีเขาจะออกโทนแบบนี้เลยค่ะเนี่ยสวยมากเธอดูดินะคะ ไปเรื่อยๆนะคะแม่นี่ Uniqlo อีกแล้วโอ้สแลกทำงานแม่มันเป็นสแลกโพลีดูดิ ขาม้า อุ้ยอ้อมไม่ได้ขาม้าว่ะ
ตำรวจระวังนะ
ตำรวจนะแม่จะเอาม้าไหนอะนะคะอู้สวยมากเนี่ยดู อุ้ยอ้อมไม่ได้ Uniqlo อีกแล้วแก Uniqlo เนี่ยดูดิ Uniqlo แม่ลูกรีวิวนี้เอาไปแค่ 4,900 พอแม่นะคะ 4,900 บาทอุ้ยสวยว่ะ
เอวมันใหญ่นะไม่มีไม้แขวน
โอ้แม่ไซส์มันสวยโอ้แม่ไซส์มันสวยจ้ะไซส์มันสวยจบเลยค่ะจบ ครบจบที่เดียว855ค่ะกางเกงสแลกโพลีหญิงค่ะแม่นี่ โอ้โห ความจึ้ง และได้โครชิมาสวยๆเลยจ้ะ นี่โครชิค่ะ
ความจึงความจ้าง
ความจึ้งความจั้งกระมังแตกมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาค่ะ แม่ดูเอวไซส์ LXL เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่เฮียความปรังนะเธอ นี่อะไรทงทหารเอาสิมันเป็นสแลก Uniqlo อีกแล้วอ้อมเฮ้ยแก Uniqlo อีกแล้วไป จึงอีหลี จึงอีหลีอ่ะสวย กระสอบหนึ่งราคาเพียง 4,900 บาทค่ะนะคะจำนวนตัว250ตัวบวกลบแบ่งครึ่งลูกอยู่ที่ 2,490 บาท125ตัวบวกลบค่ะน้องเป็นสแลกโพลีหญิงค่ะคุณแม่ขาเป็นงานสปริงโรงงานเขียนมาเป็นสปริงนะคะนี่เลยค่ะ สวยว่ะแก
ใส่แล้วเด้งได้ไหม
ใส่แล้วเด้งได้คุณแม่ดึงๆเลยค่ะดึงๆไปเลยนะคะ นี่สปริงรูปสปริง บางตัวผ้าก็จะแบบว่าหนานิดนึงนะคะแต่มันสวยนะคะน้องอ้อมเนาะแต่จริงๆมันก็เป็นงานแบบใส่แถวบ้านเราเลยนะแกไม่ได้แบบ โอเวอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ย
มันใส่ทำงานได้เลยอ่ะ
ใช่อ่ะเนี่ย Honeysuckle Rose เนี่ย
มันใส่ทำงานได้เลยแม่
สวยมากเนี่ยดูดิ สวยมากแม่เดี๋ยวพี่เอาสีสว่างๆให้อีก นี่โอ้โหนิโกเอ็นไซส์ L นี่น้องอ้อมดูสีสว่างไหมล่ะสว่างไหมล่ะ VL จีบ GU ค่ะไซส์ M สวยมากน้องอ้อมตัวนี้
โอ้ยตอนนี้ก็สวย
ค่ะเขาบอกต้องเอา
โอ้ยเอาอะไรตัวใส่เปลี่ยนได้ปะวะ
เปลี่ยนนี่เอาอุ้ยเอาอันนี้เขา MK
เอาสีนู้นสีนู้นเอาสีนี้ทีนี้เนี่ยเออเนี่ยอันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน
อ่ะ อุ้ยสวยสวยทุกตัวเลยก็เลยแบบทำใจลำบากมากคุณแม่ค่ะ นี่ต้องเอาสี <laughs> นี่แหละเจ็บมากคุณแม่เหมือนโดนหยิกเลย อุ้ยอ้อมสวยมากเลยแก แบบใดโอ้ยน้องอ้อมพี่ได้แบรนด์อีกแล้ว เป็นสแลกโพลีตัวนี้ใครรับนะคะ45โลแรกนะคะ
อุ้ยสวยว่ะ
2,490 บาทเท่านั้นค่ะ
สวยมากเลยแม่
สวยมากเลยแม่ดูดิ อุ้ยอ้อมทำไมลายนี้มันดูมืดอีกแล้วหรือว่าแสงไฟมันส่องเข้ากระสอบ เป็นไปได้ไหม มืดบ่
แต่ทุกทีมันก็ไม่มืดนะ
เมื่อกี้มันก็ไม่มืดนะไม่พี่อะไรกับพี่เวะ2
หนูดู
วันละติ มันมืดสแลกโพลีหญิงสวย
ในกล้องแล้วหนูก็ไม่สวยเลยทุกทีหนูก็จะสวย
4,900 เออเนี่ยดูวันนี้พี่หม่นหมอง มาก <laughs> สแลกโพลีสวยค่ะนี่ดูคุณแม่ค่ะ มันเป็นความแบบว่าเป็นผ้างานสปริงงานฤดูใบไม้ผลิอย่างนี้นะแม่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ เพราะถ้าเป็นลำลองมันก็จะ300ตัวถึง320 ไปเลย
ฤดูใบไม้ผลิ
ใช่อันนี้เป็นสไตล์แบบลำลอง แต่ก็สวยแล้วก็ความสับแล้วก็ GU ไปเลยเนี่ย GU ค่ะกระบอกใหญ่ จริงเหรอแก
จริง
อู้ Uniqlo อีกแล้วแม่เอ้ยดู Uniqlo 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 พี่ตัวนี้ ICB สวยมากแบรนด์นี้ผ้าดีมาก สวยมากเลย ก็สอบหนึ่ง4,900เองแม่อันนี้ถูกมาก
ใช่
แต่ตอนนี้คือที่โกดังอ่ะกางเกงลำลองกำลังมาแรงไหม ไอ้793ไอ้แกมาแรงมาก
ใช่ อุ้ยโอ้โหตัวนั้นก็สวย
โอ้ตัวนั้นก็สวยตัวนี้จะเป็นผ้าแบบเบาๆบางๆจำนวนตัวเยอะ300 320เลย ส่วนตัวนี้ก็สวยในแบบของ 4,900 คือสวยฉ่ำนี่เห็นไหม Natural Beauty Basic ดึงบ่ขึ้นไหมเหมือนไม่มีแรง
ข้ามมาดึงฝั่งหนูลูก
เอ้ ยอยากดึงชั้นผ้าน้องอ้อมนะเห็นสีเขียวไงแก ชาร์จสวยจ้ะแม่ดู สวยมาก Uniqlo จ้าคุณแม่เอ้ยไซส์ M ค่ะ สวย
โอ้ยสวย
ติดดำอยู่แล้วแม่งานญี่ปุ่นติดดำแต่รหัสนี้ก็จะติดดำเยอะหน่อยนะคะ ติดดำเนี่ยขายดีแม่บางคนเนี่ยอยากได้ดำล้วนทั้งกระสอบเนี่ย อันนี้เป็น GRL ค่ะสวยมาก GRL ค่ะกระบอก อุ้ยนับ Uniqlo ได้หลายตัวแล้วนะแกพูดถึง Slack ค่ะ Uniqlo GU นะคะ GRL อะไรเงี้ยเป็นงานผ้าสวยเป็นงานผ้าแบบ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดิสวยมากขาม้า
โอ้ตัวนี้ก็สวยว่ะพี่ขาม้าเห็นปะ
โอ้ขาม้าเฮ้ยเหมือนพวก GRL เลยอ้อม
เนี่ย มันใส่แบบทำงานได้เลยนะไม่มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นไหม
ใช่ เนี่ย สวยอุใหม่มากเลยผ้าสะอาดมากเลยค่ะแม่ตัวนี้รหัส855ค่ะ855ค่ะกระสอบหนึ่งอยู่ที่ 4,900 นะคะคุณแม่จริงๆมันต้องไปราคา 5,500 แล้วค่ะแต่ยังขายราคาเดิมอยู่นะคะ เพราะว่าเรารักลูกค้าที่สุดนะคะใน3โลก800โลกก็ได้
อ่ะพอก่อน
โอเค
ไม่โนพี่
อ๋อ โอเค no problem no problem <laughs> หาทำมากแม่
เลย
สวยเป็นสไตล์เกงทำงานเกง ใส่เที่ยวอะไรได้หมดเลยเนี่ยดู สวยเนี่ยที่ถูกต้องต้องแบบนี้ค่ะ มันจะคล้ายๆ752แหละ752คือ Lady Pants นะคะบ้านเราเรียกกางเกงทำงานนะคะจอมจะเรียกกางเกงทำงานส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่ผ้าจะหนากว่าหน่อยนึงนะคะคุณแม่ราคาก็ต่างกันนะคะ แม่ดู นี่ สวย
คือตัวสวยตัวจึ้งมีเยอะมากแต่แขวนไปหมด
ตัวจึ้ง ใช่ตัวจึ้งตัวจับราคาเนี่ยดูดิอ้อมนี่ดูดิ เนี่ยสวยมาก
จียู
GU คุณแม่ตัวนี้ GU ป้ายติดไซส์ M สวยมากค่ะกระบอกใหญ่สวย สวยมากเลยแม่เซตนี้ต้องเอาอันนี้เซตหนึ่งค่ะ45โลแรกนะคะใครรับรีวิวแจ้งว่ารับรีวิวนะคะพิมพ์ว่ารับรีวิวเซตหนึ่งก็ได้ อันนี้งานปังค่ะ แบ่ง45โล 2,490 บาทค่ะ
ซีซั่นซี
ถูกมากตัวนี้จำนวนตัว125ตัวบวกลบค่ะเนี่ยกระบอกใหญ่มาอีกแล้ว แม่ดู เฮ้ยอะไร <laughs> ถ้ายกก้อน 4,900 ครึ่งลูก 2490 ค่ะ 2,500 ก็ได้แม่นะคะให้ติป
นี่ไง
<laughs> Colorway ตัวนี้ Colorway เลยอันนี้แบรนด์แพง Colorway เฮ้ยอ้อมพี่ได้ของสวยอีกแล้ว American Holic
โอ้ยสวยว่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบเกงทำงานได้เลย
ใช่มันเป็นสไตล์เกงทำงานจริงๆจะเรียกว่าเกงทำงานแบบ เกงทำงานอีกหนึ่งตัวก็ได้นะน้องแกเนาะ
ใช่แต่มันเป็นผ้าหนา
ผ้าสปริงมันเป็นผ้าสปริง
ผ้าดิ
นะคะแม่คือใส่แล้วแม่ดีดทันทีดีดเด้งดึงเลยนะคะเด้งดึงไปเลย
เป็นหมูเด้งเลย
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งแม่ดูเนี่ยเราไซส์โคตรสวยแม่ดูไซส์ โคตรสวยอะนะคะ แล้วอู้ยน้องอ้อมดูพี่ดิเนี่ย ไซส์ M to L ดูดิสวยมาก
โอ้โหพี่ตัวนี้โคตรสวยลายอินคอมฟอร์ตดูดิ
เอ้ยแกมีกระดุมสำรองใหม่กิฟ
สวยมาก จริงๆนี่ตัวนี้สวย
พี่ได้ Earth Music เนี่ยแกดู เนี่ย Earth Music and Ecology Free Size
นี่
โอ้โหตัวนี้สวยมากแก GU ค่ะไซส์ M ค่ะเธอแล้วแม่นับแบรนด์เลยนะเนี่ยเนาะนับแบรนด์เอาแบรนด์มีแน่นอนแต่มากน้อยแล้วแต่กระสอบค่ะนะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้นับเอาว่าความคุ้มค่าแบบมันคุ้มหรือเปล่าที่จ่าย 2,490 เนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะคะเนี่ย
โอ้ยแค่สภาพผ้าก็คุ้มแล้วมึง
ใช่แค่ผ้าเนี่ยคือใหม่แล้วแม่เนี่ยนะคะแค่สภาพผ้าเนี่ยกระบอกใหญ่เนี่ย
สภาพผ้าได้ไปคือแบบเกินคุ้มอ่ะ
ผ้าสะอาดแล้วไปคัดเอาเนาะตัวสวยจับราคาเลยแม่นะคะ สวยเยอะมากเลยอะแม่ดูดิ
แล้วได้แบรนด์ไปแล้วถือเป็นกำไรอ่ะจริง
ดูดิ Uniqlo นะคะ Uniqlo คุณแม่ตัวนี้ Uniqlo เป็นงานไซส์ L นะคะเธอ ก็คือจึง และตัวนี้นะคะคุณแม่ขาเป็นงานแบรนด์ญี่ปุ่นไซส์ M แม่ดู ไปขาจ้ำเว้ยตัวนี้สวยมาก อันนี้เป็นสไตล์สแลกโพลีสีดำอันนี้แค่ครึ่งแรกนะแม่นะ น้องออมเนาะ
ใช่ครึ่งแรก
ครึ่งแรกเอง ครึ่งแรก โอ้ยคอมมี่สแลกค่ะสแลกสวย ตามชั้นผ้าไปเรื่อยๆค่ะแบ่งกุยตามชั้นผ้าโอ้โหแม่ตัวนี้สวยมากเว้ย งานแบรนด์ค่ะไซส์ L ไซส์สวยแม่แล้วผ้าสะอาดนะคะไปคัดแยกหัวหางกลางได้เลย
ผ้าสะอาดเลยอะ
ผ้าสะอาดเลยแม่นะคะ เนี่ย นี่โอ้ยแม่ดูดิกระสอบหนึ่ง250ตัวค่ะ นี่โอ้โหน้องอ้อมตัวนี้โคตรสวยผ้าร่องกระบอกใหญ่ผ้าร่องสวยมากเลย
อุ้ยสวยว่ะพี่ สวยมากๆเลย
นี่สแลกโพลีใช่ บางตัวเป็นแนวแบบ airport look ได้เลยนะคะ airport look นะคะ บางตัวก็เป็น airport นั่งนี่
ตัวแพ้คนนอน
<laughs> บางตัวก็ airport นอนนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่สวย แต่ยัง
ไปเลยเดี๋ยวหนูคำนวณให้
ไปเรื่อย แบบกูไลฟ์อยู่ไงไม่อยากพูดคำหยาบ <laughs> อ่ะคุณแม่หาแบบเลิศแบบสวยค่ะ มา
สวยมาก
เซตที่หนึ่งแม่สวยมากเลยค่ะนี่นะคะไซส์สวยด้วยประเด็นไซส์สวยด้วยประเด็นค่ะอันนี้ GU นะแม่ค่ะก็บอกสวยมากเอวจีบมีที่มัดเอวด้วยอุ้ยสวย แม่ดูนะคะเนี่ยดูเทียบไซส์เลยค่ะ
สวยจริงๆนะ
สวยเนาะแกโอ๊ย
สวยมาก
ไปเดี๋ยวต้องเริ่มทักหาลูกค้าที่เคยซื้อ855ก่อนนะคะเพราะว่ามาถามที่ไรหมดทุกทีนะคะเนี่ยมาแล้วของมาแล้วมีแค่4ด้วย4กระสอบทำไมไม่มา40นะคะ น่าจะมาสัก40กระสอบนะคะไปงอม 4,900ค่ะยกก้อน อ่ะ
ตัวสุดท้าย
ได้อีกไหม ตัวสุดท้ายก็ GU ไปเลยจ้ะ ตัวสุดท้ายก็ GU ไปเลยจ้ะแม่ GU GU ขาอะไรอ้อมนี่ขาม้าเหรอม้านิดหน่อย GU
ผ่านเก่ง
ขากางเกงนะคะขากางเกงเกงขายาว
ไปไม่ถูกไง
โอเค ต่อไปเซตล่างค่ะ45โลแรกใครจะเอาทั้งลูกก็ได้นะแม่ส่งวันนี้เลย นะคะเพราะวันนี้ยังขาดอีก6กระสอบนะคะ Uniqlo แม่ L Uniqlo L น้องอ้อม จึงมากสวยมาก Uniqlo อย่ากังวล ดูวิมานหนามรอบที่2แม่เมื่อคืนนะดูก็แบบ สงสารทองคำนะคะคุณแม่ สงสารเล่าแม่ สงสารทองคำ โอ้ my god ตัวนี้ AVV Standard เลยแม่สวยมากเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเม็ดมะขามคั่วแบบไม่ไหม้นะคะ คั่วไปด้วยไหม้ไปด้วย สมานเจแก แกหยิบไม่ถูกเลยมีตัวสวยแกดูฉันได้ GU ไซส์ L อ้อม
อุ้ยสวย
ราคาพี่เอค่ะพี่เอมาเอาเร็ว2490ครึ่งลูกพี่เอ เส้นเมื่อกี้ก็ปังเส้นนี้ก็ปังอีกอันนี้ GU ไซส์ L พี่เอดูสวยมาก
สวยจริง
ไปสวยจริง งานเพิ่งมาแม่ของสวยจะเยอะหน่อยนะคะขายไปสักไม่เกินอาทิตย์ของสวยก็จะเริ่มแบบลดลงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเวลาตู้ลงใหม่มันจะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะโอ้ยสวยอีกแล้วเยียงเธอเบิ่ง
น่ารัก เอวมันใหญ่ทำนะ
โอ้ยแม่ดูดิสวยนะคะ
ไม่ใส่กางเกงก็ไม่มี
สวยแล้ว โอ้ยสีม่วง งานแบรนด์ด้วย
ปีใหม่แล้ว
สีม่วง69ไงแกรอ69นี่สีม่วงสวย ตัวนี้ครึ่งลูก 2,490 นะคะอ้าว Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo Uniqlo คุณแม่ตัวนี้เป็น Uniqlo สวยไซส์สวยมาก อ้อมตัวนี้ก็สวย
Interfactory
Inner Factory โอเค โอ้โหแกเอ้ยฉันได้ Earth Music อีกแล้ว Earth Music Ecology Earth Music ไซส์ M สวยมากขึ้นราวอีกไปเลยค่ะ
สวย
2,490 ครึ่งลูก125 ตัว
บอก
ครึ่งลูก125เต็มลูก250 Uniqlo อีกแล้วอ้อมเฮ้ย ขาเขาบอกด้วยไป เกินไปมาก75เอ้ย855ค่ะ อันนี้ป้ายติดไซส์ M สวยมากจ้า น้องเป็น งานสปริงค่ะแม่ฤดูใบไม้ผลิ นะคะอันนี้สวยไซส์ M อีกแล้วสวย อันนี้เซต2ค่ะใครรับเซต2พี่รับเซต2เลยค่ะ F ก่อนได้ของก่อนเลือกก่อนเลือกเซตก่อนนะคะแม่อ้อมมาสวยอีกแล้วสวยอีกแล้ว ดูดิสวยมาก เฮ้ย Uniqlo อีกแล้วอะไรอ่ะนี่ Uniqlo อีกแล้วแม่ไซส์ M เป็นรุ่น Easy หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเอวอย่างเงี้ย Easy ป่ะ ถ้าไม่ Easy ก็ ไม่รู้อะเรียกรุ่นไม่ถูก
ไม่ easy ก็ hard นะแม่
ใช่แม่ไม่ Easy ก็ hard ก็ได้อะ อ้าว Uniqlo อีกแล้วเฮ้ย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  Uniqlo สีดำงานสีดำขายง่ายสุดค่ะแม่ไซส์ L Uniqlo L
พี่หาสีแบบแสบๆมาหน่อย
ฉันยังไม่เจอเลยมีแต่ครีมดำเทาน้ำตาล แม่ส่วนใหญ่สีประมาณนี้เลยนะย้ำนะคะ จะเรียกว่าเป็นงานสีเข้มก็ได้นะเนี่ยนะจริงๆโอ้โหอ้อมตัวนี้ลุยๆอะไรวะสยุยสลุยสลุยสวยมาก แม่โทนสีประมาณนี้เลยจริงๆค่ะใครอยากได้สีฉูดฉาดไม่มีนะแม่ดูรหัสนี้มีแต่มาสีแบบนี้เลยแม่ดู จริง แต่สีแบบนี้ลูกค้าหาถามหานะออมสีเข้มอะ
ใช่แล้ว
จริงเรียกว่าสแลกสีเข้มก็ได้แต่ว่ากลัวแบบแต่ละกระสอบไม่เหมือนกันแกเนาะกลัวแบบกระสอบอื่นแล้วมาสีสันว่ะ
มันต้องลุ้นเอาเองนะแม่ในกระสอบ
ใช่ มันต้องลุ้นนะแม่นะนี่สแลกค่ะเธอสวยมากนี่
นี่น้องเจอแล้ว
อุ๊ยเป็นเอวสม็อกด้วยน้องอ้อมได้นี่จะเป็นเอวยังยืดลำลอง
ไม่อยาก
หน้ายักษ์ไม่แขวนเหรอ จวยนะ
ไม่เป็นไร
แม่ว่า GU อีกแล้วคุณแม่ไซส์ L ว่ะตัวนี้ว่า GU ไซส์ L เอวสม็อกค่ะสวยมากเลยค่ะ
ลอยอ่ะ
อันนี้แบรนด์ญี่ปุ่นเอวสม็อกหลังอุ้ยน้องอ้อมดูดิ
เฮ้ยสวยสวยพี่
มี สวยสวยทรงเมื่อกี้เลยเนี่ย
พอเวลนะ
มีที่มัดเอวตรงนี้ เฮ้ยตัวนี้สวยมาอ้อม
เฮ้ย
อุ้ยพี่นึกว่า Exec Femi แต่ว่าไม่ใช่หรอก สวย สแลกค่ะโพลีสแลกโพลีสแลกโพลีพี่เจอสีม่วง
เออ
เฮ้ยแก
อุ้ยพี่ทรงส แลกแบบนี้สวยดีว่ะเนี่ย
Green Label ใช่ Green Label Relaxing
พอมันใส่แล้วมันดูดีอ่ะ
นี่ไงอ้อมสีม่วงแม่เซต2อันนี้เซต2แบบ ตาแตกมาก
อุ้ย โคตรหอมเลย
หอมด้วย อุ้ยเอลสม็อกหลังว่ะตัวเนี้ยกระบอก ตัวนี้เป็นของเรบีมแบรนด์ดีผ้าดีโอ้โหสวยมากตัวนี้เอาปะ
เออสวยแบบนี้แม่เอาก็ได้
สวยว่ะ
เปลี่ยนสีครีมลงสักตัว
เฮ้ยแกฉันได้อีกแล้วว่ะ GU อีกแล้วแม่เป็นสแลกอะโพลี หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ร้องเพลงนะแม่ สแลกโพลีสีดำ โอ้โหตัวนี้โคตรจึ้งเลยอ่ะแก เอวสูงไม่พอขาบานอีกนะคะมีกระดุมข้างสวยมากจ้ะ แม่ดูดิโอ้โห มี752ที่เป็นสไตล์นี้นะคะ 6,900ตัวนั้น6,900
ชอบเวล
6,900ตัวนั้นจะเป็นงานแบบสไตล์แบบ summer นะคะ อุ้ยโรลี่ฟาร์มไซส์ M
ชอบเวล
สวยอีกแล้ว
อุ้ยแบรนด์เยอะว่ะ
แบรนด์เยอะเนาะแกดูฉัน ที่เอ่ยนามมาก็คือปัง
ใช่
Retro Girl สวยมากเอว smock หลัง แบบปลายขาแหวกด้วยนี่แหวกล่างด้วย แต่แขวนไม่หมดแม่มันเยอะตัวสวยเยอะเนาะ
สวยสวยเยอะจริง
ว้า Uniqlo สวยอีกแล้ว Uniqlo สแลกสวยมาก โอ้โหช็อกโกราฟิน smock หลังเอาไปเลย smock หลังไป
เราไปเลย
เนี่ยแม่ดูไปสองโอ้โหแม่ความจึ้ง
อุ้ยพี่เอลจีบ
วันนี้สวยเอล smock อีก น้องอ้อมได้เอลจีบ เอลจีบนะคะเธอ
โอ้ยเนี่ยเป็นสแลกแบบสวยมากแม
อุ้ยส่วยว่ะไหนโอ้
เนี่ย
อ้อมสวยจริงขอดมยาดมก่อนแม่
เป็นสแลกที่แบบว่าเวลาเราใส่แล้วคือแบบ
โอ้ยแม่สวยว่ะ
มันดูดีมากอ่ะ
ใช่
มันโอ้โหแบบ มันดูเพิ่มระดับให้เราไปอีกอ่ะ
โอ้แม่โอ้ยปังว่ะ
จริงๆนะงานสแลกอะหนูพูดจริง
อ้อมแล้วเกงยีนต้องถ่ายรูปยังไงถึงจะสวยวะแกพี่จะลงรูปแบบเกงยีนแบบสวยๆแต่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ก็ต้องมีหนูอยู่ในนั้น
เออ อ้าวจริงเหรออ้อม
จริง
<laughs> เอลจีบคุณแม่ W Closet เอลจีบ
Uniqlo
ขากระบอก แกฉันได้ตัวปังอยู่แกดูดิแกดูฉัน
ซีเปอร์หรอ
เซโป ขากระบอกสวยมาก
มีเยมี
ไซส์สวยด้วยนะแม่ประเด็นนี้นะคะ Uniqlo เนี่ยดูดิ64เซนนี้ไซส์ M เนี้ย
อันนี้คือไซส์ดีมากนะถ้าแบบว่าไซส์เล็ก
ไซส์ดี
S อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเจอแต่ก็มีบ้างแต่ก็คือไม่เยอะอะจริงยังไม่เจออะ
ใช่ ใช่ Global Work แม่ดูดิไซส์บักเอฟเลยเนี่ย
เจอบ้างนิดหน่อย
อุ้ยไซส์สวยแม่
แค่นิดหน่อย
จริงจริงเลย
แค่นิดหน่อยแม่
ว้า
จริงจริงเอวสูงปรี๊ดค่ะ
ย แกดูไซส์โคตรสวยอะแล้วแบบ
สูงเท่าเสาไฟฟ้า
ใช่ค่ะคุณแม่เสียดฟ้าไปเลย
ว้าว
ว้ายคุณแม่ Uniqlo U ใหญ่มากับเขาด้วยได้ไงวะแกกระสอบละ 4,900 พี่จ๋ารีบ F เลยตัวนี้
คุณเรือมา
เหลือกระสอบใหม่แค่3ไม่ดู Uniqlo ไซส์ใหญ่เวอร์
นิโกแอน
ยืดชายไม่เหลือค่ะหมดเกลี้ยงเลยเหลือแค่กระสอบใหม่ยืดชาย
Uniqlo
ที่ไลฟ์ไว้อะหมดเกลี้ยงนะคะ Uniqlo อีกแล้วพี่โอ้โห Uniqlo อีกแล้ว
เนี่ย
โอ้ Uniqlo ไม่นับเลย
สไตล์กางเกงสแลกก็คือใส่แล้วคือดูดีเลยอะ
Blues ถ้าที่ไลฟ์เมื่อกี้ยืดชายขายหมดในไลฟ์เมื่อกี้ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เหลือแต่ก้อนใหม่ SLY นี่ก็งานในช็อปเหมือนกันใช่สั่งแบ่งได้เพราะว่าก้อนใหม่มันเหลือแค่2
ทางแบ่งได้จ้า แม่รีบเลยนะถ้าเกิดหมดอันนี้ก็คือหมดแล้วนะ
ใช่แม่ ต้องรอตู้ใหม่อีก
ปีหน้า
เดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้า
<laughs> ปีหน้าเพิ่งมาปีหน้าเพิ่งมานี่เพิ่งมาใหม่เฮ้ยน้องอ้อมพี่เกินไปไหมพี่ Uniqlo XL อ่ะ Uniqlo XL หญิงอ่ะแม่มันเกินไปปะ เนาะ แม่มันฉ่ำจังวะ ว้าย GU คุณแม่ GU GU GU
ฉ่ำยิ่งกว่าขนมปังราดหมู
รีวิวยังว่างทั้งลูกเลยคุณลูกค้าค่ะ 4,900 เท่าอันเลยค่ะ GRL ค่ะ ทั้งลูกว่างค่ะ
ราคาถูกมากอะราคาถูกมากจริง
ถูกมากแม่752มัน 6,900 แต่ตัวนี้มัน 4,900 ไงคะ
แล้วแม่ได้ผ้าไปแบบนี้โอ้โห
ล่ะใช่ แม่ดูความแบรนด์ที่ฉันไหลๆใส่ว้าย ขากระบอกใหญ่ ตัวนี้ 4,900 เท่านั้นค่ะ250 ตัวบวกลบ แล้วดูสิคะอันนี้ต้องถ่ายรีวิวน้องอ้อมไม่ถ่ายไม่ได้นะกระสอบใหม่เหลือแค่3ด่วนเลย GU อีกแล้วอะไรวะเนี่ย GU ค่ะกระบอกใหญ่
คือแบบของจึ้ง
มันจึงตรงกันเนาะ
จริง
เราไม่ได้รีวิวปัญหามาชาติหนึ่งแล้วแม่นะคะก็จะมีพี่ลูกค้าหนึ่งคนที่เป็น ยืดชายแบ่งครึ่ง 6,990 ค่ะ ยืดชายแบ่งครึ่ง 6,990 นี่ บ่อหน้าเสื้อ
GU GU ค่ะ GU
Top Value Top Value แม่ รับรีวิว 4,900 ขอบคุณค่ะ I love you I love you มากเวอร์ว้า Uniqlo อีกแล้วพูดปุ๊บ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยคุ้มอ่ะพี่เอาไปเถอะคุ้มจริง
มาปั๊บ Uniqlo L โชว์ทุกตัวเห็นงานทุกตัวคุณแม่ นี่เลยค่ะ โอ้โหแก ฉันได้แบบ อะไรไม่รู้
แม่บางตัวไปคัดทำกางเกงทำงานเลย
ใช่ ไปคัดแบบขายแบบกางเกงแบบอะไรนะ เหมือนไอ้ตัวที่เราเคยขายเนาะออมเนาะตัวนั้นโอ้โหแต่ขายแบบ
ยูนิโค
ไปสั่งเขามาโอ้โหขายตัวละ99ขายดีมาก
ยูนิโค อันนั้นสั่งมาจากนู่นอะ
เออ ใช่
บังคลาเทศ
<laughs> โอ้ยคุณแม่ โอ้ยโพดโพบักโม่บักแตงว่ะ โอ้ งามโบนี่ 4,900
โอ้ยดูดิ โอ้ยดูนี่สวยพี่
เอ้ยกางเกงขากระบอกนี่ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo รุ่นยืด
อาจจะหมดแล้วแม่
ใช่จ้ะ เฮ้ย Uniqlo อ้อมนี่ Uniqlo ไปดึม
หมดแค่ที่หนูนะ
ใช่ค่ะหมดแค่ที่หนู ตัวนี้สวยมาก OPQ Clips ไซส์38มันเขียนอย่างนี้ค่ะกระบอก เนี่ยโหน้องอ้อมเนาะ สวยว่ะ
ใช่
อ้าวไป มีแบ่งพี่ขาแบ่งครึ่งลูก 2,490 125 ตัวแล้วก็ยกก้อน 4,900 ค่ะ อันนี้ตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนเท่านั้นนะคะเนี่ย
ใช่อันนั้น ยังอยู่
แม่ที่แขวนไว้นี่มันงานแบบงานจึ้งทุกตัวเลยเนี่ย GU นะคะ อันนี้ Uniqlo ค่ะ
ที่ไม่แขวนก็จึ้ง
อันนี้ ใช่ที่ไม่แขวนจึ้งเยอะมากแต่ว่าแขวนไม่หมดเนี่ยสวยมากทรงสวย
ใช่
กางเกงสแลกโพลีหญิงผ้าสปริงค่ะผ้าฤดูใบไม้ผลินะคะคุณแม่ถ้าฤดูฝนก็จะอีกแบบนึงมาแบบเปียกทั้งกระสอบอย่างนี้หรือเปล่าแม่ถ้าเป็นฤดูฝนเนาะ rain <laughs> ถ้ามาแบบ summer คือไฟลุกนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหนูลงไลน์แล้วค่ะแม่นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
เหมือนรี